สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับ วันนี้ก็พามาดูสภาพนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีนะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์เจริญการช่างปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาดูสภาพหลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ปีนี้นะครับ รอดนะครับ ลูกปืนเพลาเครื่องนะครับ ปีนี้รอด ปีที่แล้วนี่รอไป สองลูกนะครับ ลูกปืน ปีนี้รอดนะครับ ไม่แตกนะครับ ปกตินี่จะแตกตัวในนะครับ แตกตัวใน ปีที่แล้วนี่แตกไปสองตัวนะครับ พอดีก็ว่าลูกปืนเดิมเป็นลูกปืนธรรมดานะครับ สองหนึ่งสาม ตัวนี้อันนี้เปลี่ยนเป็นลูกปืนสลิปนะครับ สองหนึ่งห้า ทำแท่นเครื่องใหม่นะครับ <coughs> สภาพร่างกาย <laughs> ถือว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ร่างกาย เพิ่งกลับมานะครับ เป็นไข้นิดหน่อยนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ต้อง แบกเพลาเครื่องนะครับ เดิมนี่เป็นเป็นยอยเรียวนะครับ ตัวนี้ เป็นยอยเรียว คือขนาดมันจะเท่ายอยเรียวพอดีนะครับ ความกว้างของ ความกว้างของ กากบาทนะครับ มันจะขนาดพอดีกับยอยเรียว ก็เลยเปลี่ยนเป็น <coughs> ยอยแปดทิศนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ยอยเรียวนี่ คือ ที่เปลี่ยนนะมันมันมันดังนะครับ มันเวลาฟรี รอบเครื่องเบาๆนี่มันจะดังนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น กากบาท อันนี้เป็นกากบาทของน่าจะ รุ่นไหนไม่แน่ใจนะครับ ของไทยเสงนะครับ รอดนะครับ ปีนี้ถือว่าผ่านนะครับ ก็อาจจะ ร้อนนิดหน่อยนะครับ ตัวไหนร้อนนิดหน่อย ร้อนกว่าตัวนอกนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ถือว่า ผ่านนะครับ ดูสภาพโดยรวม